ค่ะ อย่างของเดิมที่บอกว่ามีอยู่แล้ว
สวัสดีกันด้วยนะครับ
พัฒนาไว้แล้ว
ผมตือครับ
ที่ท่านทำไว้เนี่ยครับก็ไม่ได้ทำเองนะครับ แต่ว่าได้ความ
มาเล่นกันอีกแล้ว โปเกมอน ช่วงนี้เริ่มว่างแล้วนะเริ่มว่างมาแคสแล้ว โอ้ยเวรกรรม เริ่มว่างมาอัดแล้วนะฮะ
คู่มือการจัด
กระบี้กระบี้ กระบี้กระบี้ เราจับไปยังวะ
ศึกษาปีที่1ถึง3อันนี้ประถมศึกษา
โอ้เรายังไม่ได้จับนะฮะ
แล้วก็
โอเคฮะเราต้อง สู้กับมัน
6ก็12ชั้นปี
เพื่อจับมันให้จงได้ครับ โอ้ยเฮียแล้วโปเกมอนกิ้งก่าเหรากิ้งก่าทุ่งนภา ไหนต้อง ไฟเอนดูเฟียน ตายเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะครับ ที่ผิดพลาดมังเราให้อภัยกันได้นะครับ ไม่เป็นไร หลังจากที่ผมดูในคลิปนะฮะผมตรงเนี้ย ผมเห็น ว่าไม่มีอะไร แล้วผมดูคลิปผมมาสังเกตไอ้ตรงนี้ เอ๊ะมันมีอะไรเหมือนกันหรือเปล่าไม่มีอะไรเหมือนกัน มันเป็นรูอะไรสักอย่างรูหนอน
ค่ะ
โอ้ยคันมือนะครับ
จุดที่2คือรักชาติยึดมั่นในศาสนาและเทิดทูนสถาบัน
มันต้องมีที่ไหนที่ไปอีกสักที่เถอะ
ปรองดองสมานฉันท์
นะ
จุดที่5ความมีวินัยในตนเองส่วนจุด
เตืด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 เอ้าเวรกรรม
ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น
ตัวเดิมแหละ ไม่เอาไม่อยากสู้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สู้ครับ ไปต่อ เอา โอ้โห ทำไมวันนี้มันโดนท้าสู้บ่อยจัง ก็ซิล่ามาแล้ว เราต้องไปโปเกมอนเซนเตอร์นะฮะ
ไม่ใช่การท่องจำใช่ไหมคะ
อ๋อ อะไรวะ
ค่ะ
What เราสู้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือยังวะ โอ้ยน่ารัก
การที่จะต้องตรงต่อเวลา
ถ้าเราไม่รู้อย่างนี้แสดงว่าเรายังไม่ได้สู้
ไม่ใช่เรื่องท่องจำทั้งสิ้นครับ
โอ้ไม่ no
อย่างชั้นประถม
อ๋อไม่เป็นไรมันธาตุน้ำ
พื้นฐานเลย
นึกว่าธาตุไฟฟ้านะ
อย่างที่ท่านดร
นึกว่าธาตุไฟฟ้านึกว่าธาตุไฟฟ้า
แล้วในหนังสือ
ตกใจหมดเลยนึกว่าธาตุไฟฟ้า
ใช่
ตกใจหมดเลยนะครับ
คุณครูนะครับเพราะอาจารย์หรือครูบาอาจารย์เห็นเนี่ยครับเรื่องวิถีประชาธิปไตย
ตกใจจริงๆนะนึกว่าธาตุไฟฟ้า
ที่เราจะมานั่งท่องว่าการ
เอาที่ โยชนะแล้ว เย่เย่
ไปนะครับ ไม่เอาแล้วครับ เรามีจุด
โอ้เอาไปเลยอ่ะ160เป็นกรรม ตูมีตังค์อยู่แค่นี้แหละ นั่นไง โย่ไงนายมาสู้กันไหมโอเคโอเค standard standard พีพีพี ดูซะว่าฉันมีมือมาดีตัวสองตัวเลยนะเพื่อน เอาแล้ว เอาแล้ว เรา จะอยู่รอดได้ถึง โอ้ไม่ โอ้ยเลือดแดงแล้วครับ แดงฉานเลยเลือด อาจจะไม่ยอมแพ้ ไปโปเกมอนก่อนไหม เราต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยน เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดี เอาเลเวลที่เยอะที่สุดเลย โอเค standard นกจิกไปเลย เอาละนกจิก อุ้ย เอ้ย อยากรู้จริง ทำไมชีวิตเรามันอะไรอย่างนี้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาท่าใหม่เหรอเนี่ย Fire Hurricane ทำได้แค่นี้แหละ Fire Hurricane เป็นไงล่ะ Fire Hurricane เข้าไปโนจิกซะ โอ้โห แต่ว่ามันแพ้ ถ้าหินนี่ต้องแพ้ธาตุ นี่ใช่ธาตุลมอ่ะ ไม่แน่ใจ โอ้ มันแพ้ทางกันนะ โอ้ย ผมชนะทางมัน เอ้า เหลืออยู่แค่นี้จะเหลือไว้ทำไมเนี่ย เหลือไว้แค่นี้จะเหลือไว้ทำไม ทำเพื่อใคร เอาละ ในที่สุด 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 มันก็แสดงอิทธิฤทธิ์เป็นเลเวล9โอ้ย ผมยังไม่เคยผ่านมาทางนี้ ผมต้องกลับก่อน <gasps> What the fuck you no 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 ไม่ทำอย่างนี้สิเพื่อน ได้เลือดได้เลือดแล้วเห็นไหม สู้อีกเหรอ ผมต้องกลับไป ผมต้องกลับไป ใช่ ผมต้องกลับไป ฮะ เจอดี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 อ๋อ เราต้องกลับมาสินะ โอ้ เราต้องกลับมา ข้าทำแผนช่วยมัน โอเค เฮ้ย รู้ไหมว่ามันลำบากลำบนแค่ไหนกว่าจะผ่านมาได้เนี่ย ฮะ
การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนเนี่ยครับยากยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครั
ค่ะเพราะหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะแล้วจะประเมินยังไงจะให้คะแนนยังไง
ครับยกตัวอย่างนะครับสมมติเราจะสอนเขาหรือ
ค่ะ
อะไรอ่ะ ขอร้องไห้อะไรวะแน่ นี่คือสิ่งตอบแทน เอาไว้เลย จบเกมมาทันที
รักษาความสะอาดดีขึ้น
เอาแหละเราสามารถจบเกมทันทีเมื่อคุยกับคนนี้ เอาว่าไงหวัดดีอาจารย์นายเฮ้อโอ้หลายอย่าง เฮ้ยเดี๋ยว คนนี้คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนะ คุ้นคุ้น โอ้ โอ้คุ้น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 จริงๆว่านอนดีกว่า โอ้ง่วงนอน โอ้ยไม่ใช่นะฮะ
เกิดแผ่นดินไหวที่เชียงราย
โอเจ โอเย เยเย ฉันมิสเตอร์ดำ มิสเตอร์อะไรก็ไม่รู้
ต้องอ่านเยอะนะครับรถชนกันที่หน้าปากซอยเนี่ย
เย่ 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 โย โย แลบแลบแลบทั้งนั้น
ตัวรอดนิ่งๆอาจจะพอแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการฝึกวิธีคิด
ค่ะ
เราคุยกับเขาต่อเลยไหม
พลเมืองดี
และเอามาใช้ได้ในสังคมในประเทศชาติจริงๆไม่ใช่แค่
เอาไล่อะไร ออฟยูออฟยูอะไรไม่รู้
ได้เกรดอย่างเดียวแต่พอถึงเวลาไม่สามารถ
แต่มีเครื่องหมายแบบนี้เราว่าไล่เอ้ย
ผมเรียนกับท่านครูบาอาจารย์
เรามาดูของกันก่อนดีกว่า
จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยน
ค่ะ
คนไทยเราทำได้นะครับ
อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ดูเลยอ่ะ โอ้ ที่นี่เป็นห้องวิจัยอะไรสักอย่าง
แต่คนไทยเราก็มีอยู่ในจิตใจครับ
นะฮะ น่าสนใจนะ
ถึงวันปี54สิครับ
นี่ โอ้ย
เวลาน้ำท่วมใช่ไหมครับ
โอ้ย ทำไมที่นี่มันอะไรเนี่ย คนหน้าตาเหมือนกันเต็มไปหมดเลย
ตำรวจออกช่วยกันหมด
แล้วเราไปโปเกมอนเซ็นเตอร์พระรามเก้าก่อน
ง่ายๆก็คือมีอยู่แล้วแต่ปลุกจิตสำนึกอันนี้ของเราขึ้นมา
แล้วในเรื่องต่อไปมันเป็นยังไงอะไม่รู้เลย ยังไม่มีคู่ติวช่องสองแป๊บนะครับ
สุดท้ายเลยนะคะสิ่งที่วันนี้ทั้งกกตเองหรือแม้กระทั่งทุกภาคส่วนเนี่ยค่ะเราหวังที่จะเห็นอะไรเกิดขึ้นในสังคมหลังจากที่เด็กๆเขาได้เรียนรู้แล้วก็เกิดความเข้าใจแล้วก็นำมาใช้ปฏิบัติได้จริงๆการเปลี่ยนแปลง
ปุ๊บ โอเค ตึ๊ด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  ไม่มีผู้สั่งสอนแปลเลยโอ้ย ฮ่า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 
จริงๆครับอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆครับแต่ความเปลี่ยนแปลงจะเกิด
ค่ะ
ตึ๊ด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 
ได้ไม่ใช่เราทำกันปีนี้ปีเดียวนะครับแล้วจบ
ตึ๊ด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 
ความต่อเนื่อง ต้องเป็นตัวแรกครับหนึ่งต้องต่อเนื่องครับ
เฮ้ย
สองนะครับ
โอ้ย เห็นเราอีกแล้ว
สามสำคัญมากนะครับ
คราวนี้เราจะ
ต้องเรียนรู้ด้วยกัน
ค่อยๆนะฮะ
ค่ะ
นะครับเด็กอยู่ในโรงเรียนนะครับอยู่กันเพียงแค่6ชั่วโมง8ชั่วโมงครับ
ค่อยๆโอเคนะ
แต่ว่าสื่อสารกัน
ค่อยๆ
มากมายทำยังไงที่จะ ร่วมกันต่างๆ งานต่างๆได้ครับ เราก็อยากให้ครูบาอาจารย์ประชาสัมพันธ์นะครับผมบอกว่า ทำไมครับ ยกตัวอย่างเช่น ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านหนึ่งนะครับออกมา โบกไม้ยกมือจราจรใช่ไหมครับการจราจรในนักเรียน นั่นแหละครับคือ8อย่างที่ทำยังไงจะให้หน้าที่พลเมืองนี้ เป็นต้นแบบ
อัดมาได้8นาทีแล้ว
อันนี้น่าสนใจนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สังคมเราให้ความสนใจกับ
นอกจาก ท้าสู้คนอื่นนี่เราต้องไปทำอะไรอีกอะ
เราเห็นภาพสีขาวมีรอยรถเดียวเราติด
ตรงนั้นเหมือนจะตันแล้วนะครับเราต้องไปทางนี้แน่นอนเลย
แต่ทำไงให้เรามองเห็นภาพ
ผมว่าชัวร์
เยอะๆจะได้มีกำลังใจและทำไปพร้อมๆกัน
ชัวร์
คุณธรรมความ
แน่นอน
ไม่สามารถพร่ำสอนได้ครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้าวไปไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไม
ว่าเราไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวความสวยงามความเจริญรุ่งเรืองที่เราเห็น
โอ้ย ทำไมทุกอย่างมันตันหมดเลยเนี่ย
ต้องสั่งสมต้องใช้เวลาทีนี้เราให้เวลา
เราต้องคุยกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าอ่ะ ถึงจะได้อ่ะ
ไม่ท้อ วันนี้มีจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว
เออเธออย่าไปข้ามไปเหรอ
ค่ะวันนี้เราก็ได้
ฉันให้เธอข้ามไปเองนะ
ไทยที่จะทำหน้าที่พลเมืองดี
แฟบ เฮ้ยจับไว้ เราเร่งเวลาได้ เราสามารถเร่งเวลาได้
ขอบคุณนะคะคุณดรบริด้วยค่ะ
เร่งเวลาได้นะเรา
ช่วงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวติดตามนะคะ Now or Never ค่ะจากในแพทย์
บอยเบอร์พลังความสามารถของ TEKFC คือสามารถเร่งเวลาได้แหมดแหมด เล่นอะไรเนี่ยโปเกมอนนะเนี่ย โอ้ เป็นกับ แหมด เร็วเป็นบ้าเลย นะเพื่อให้ความสะดวกแหมด ความสะดวกนะ สะดวกมากอะ